โอเคครับผมกลับมาอยู่ในเกม Battle Cat อ่ะวันนี้ผมจะมาเคลียร์เจ้ายักษ์อีกหนึ่งตัวนะครับ เจ้านี่นะครับ เจ้า อาร์คเองเจิล ครับ เนี่ยเจ้าบานี่ครับผม อ่ะเจ้าบานี่เป็นเผ่าเทพครับผม แล้วก็เจ้านี่จะตีลด damage ครับ ตี warp ตีพื้นที่แล้วก็ตีทั้งหมดครับผม ก็ เอาการอยู่ครับ อ่ะเดี๋ยวไปเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับ ไปด่านที่10ครับผม มาจุดตรวจพอดีแล้วครับ โอเคครับไปเริ่มกันเลยแล้วกันนะไป มาครับมา อ่ะเดี๋ยวหลังจากเคลียร์ด่านที่10ผมจะไปลองเคลียร์ด่านที่11ถึงด่านที่20ดูนะถ้าไหวก็จะมีคลิปด่านที่20ครับ ถ้าไม่ไหวก็คือไม่มีครับผม โอเคครับเป่าตามไปก่อนเลยครับ1รอบ2รอบครับผม มาเลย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 เจ้าตัวเล็กๆนั่นชื่ออะไรก็ไม่รู้ครับ อ่ะเจ้าหมาดำมาเนาะ ก็อย่างลบครับผมแล้วก็แคนแคนครับ ไปฟาร์มตังให้หน่อยเร็วแคนแคนเยี่ยมมากน้องสวยงามครับผม โอเคแล้วก็กระเป๋าตังอีก1รอบครับประมาณนี้ครับไม่น่ามีอะไรมากละ ไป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  ตบบ้านมันโอเคเจ้าอาร์คเอนเจิลมาละ รีบเคลียร์เลยรีบเคลียร์รีบเคลียร์เลย อ่ะถ้าน้องสกิบัสผมหยุดเวลามันได้นั่นแหละเยี่ยมมากครับผมตีรัวๆเลยครับ โดนรัวๆโดนรัวๆหยุดเวลามาอีกน้อง <laughs> ถ้าน้องสกิบัสหยุดเวลา 100% นะ จะดีมากเลยครับ เจ้าฮิวิสึไปครับผม โอเคลูกน้องมันก็ไม่ใช่ปัญหาหรอกครับ น่าจะเคลียร์ในไม่ช้าครับ ไปครับเจ้าสกิบัสไปเพิ่มครับผม เรียบร้อยมันเลยจะตายเนี่ยเฮ้ย ตายแล้วน้องโดนแคลรี่เผาอีกหนึ่งรอบครับผม จบแล้ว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 ยอมสักทีเถอะโอเคโดนอยู่เวลาโดนแคนแคนตบกระเด็นแล้วครับ กระเด็นหนึ่งรอบครับผม น่าจะใกล้แล้วครับ น่าจะใกล้แล้วครับสกิบัสผมเนี่ยน่าจะใกล้ไปแล้วครับ โอเคเรียบร้อยครับเจ้าบอสมันไปละก็จบบ้านเลยละกันนะครับ เร็วรีบไปเคลียร์บ้านกันเลยทุกคนเร็ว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 ยิงมันช็อกโกแลตสวยครับผม โอเค อยากจะปั้นขึ้น50จังเลยอะแต่ยังไม่ได้เคลียร์ตำนานเลยอะ <laughs> บ้าเลยโอเคครับจบเรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็ได้ตัวแมวมา2ครับผม อ่ะคลิปนี้ขอจบแค่นี้แล้วกันนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ